พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าแก่ทหารพรานนะคะที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ บรรยากาศที่บ้านเลขที่ 56 หมู่ที่ 4 ตำบลสุวารี อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญตะกร้าพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานรอพีอุมา สมาชิกอาสารักษาดินแดนอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ประจำฐานชุดคุ้มครองตำบลแป้น อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี และได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงถล่มฐาน ที่ตั้งอยู่บ้านจะเคะใต้ หมู่ที่ 3 ตำบลแป้น อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี เหตุเกิดเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางญาติได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่กูโบ ในพื้นที่ตำบลสุวารี อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเป็นที่เรียบร้อย โดยการนี้ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้นำความปลาบปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวอาสาสมัครทหารพรานรอพีอุมาอย่างหาที่สุดมิได้